กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเสือเมืองสิงห์ สาระเด็ดสาระดีช่องนี้มีคำตอบให้คุณนะครับ วันนี้กระผมมีเรื่องราวอันชวนขนลุกนะครับ มาฝากทุกท่านเช่นเคยนะครับ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะครับก็ติดตามรับชมรับฟังได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงนะครับมีหลายคนนะครับที่ชอบ ขับรถตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่ารถไม่เยอะครับขับง่าย เงียบนะครับ แต่ในความเงียบนะครับ มันก็มี สิ่งเร้นลับนะครับ ที่ชอบมาปรากฏ ให้คนที่ขับรถกลางคืนส่วนใหญ่ก็จะเจอนะครับ ผมก็อีกคนนะครับที่ชอบขับรถในตอนกลางคืนนะครับ เรื่องราวก็มีอยู่ว่า ในเย็นวันนั้นนะครับหลังจากที่ผมได้ไปทำธุระที่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็กำลัง ขับรถกลับบ้านที่สงขลานะครับ ซึ่งจะผ่านเส้นทาง อำเภอควนขนุนนะครับที่จะมาออก สะพานทะเลน้อยนะครับสะพานเอกชัยนะครับ ขาล่องใต้นะครับเมื่อผมขับรถมาถึงสี่แยกโพทองนะครับ จังหวัดพัทลุง กระผมก็เลี้ยวซ้ายนะครับ มาทางอำเภอควนขนุนนะครับ ช่วงเวลาตอนนั้นก็ประมาณ6 โมงกว่าๆนะครับ เกือบทุ่ม ผมก็ขับรถด้วยความสบายใจเช่นเคยครับ ฟังเพลง อย่างอารมณ์ดีนะครับ ขับมาเรื่อยๆครับ ซึ่งเส้นทางแถวนั้น ก็จะดูเปลี่ยวๆหน่อยนะครับบ้านคนไม่ค่อยมีนะครับ สองข้างทางก็จะเป็นป่าซึ่งส่วนใหญ่จะเป็น สวนยางนะครับ แล้วก็จะมีความมืด ถ้าขับกลางคืนก็จะดู น่ากลัวนะครับ ในความมืดนั้นนะครับเมื่อกระผม ขับมาถึง แถวหมู่บ้านที่เขาเรียกว่าควนพนางตุงนะครับ ซึ่งลักษณะถนนตรงนั้นก็จะเป็นโค้งขวานะครับ แล้วก็ สโลปลงนะครับก็คือลงจากเนินเขานะครับ ซึ่งก่อนจะถึงทางโค้งลงเขานะครับ ทางซ้ายมือก็ อาจจะเห็นพวก สุสานนะครับพวก ของเก่านะครับ วางเรียงรายนะครับพวกศาลเจ้าเก่าๆนะครับ ก็ มีขนลุกนิดนึงนะครับ พอเลยจุดนั้นมานะครับก็จะเป็นทางตรงลงเนินนะครับ กระผมหันไปตรงหน้ารถครับ ห่างประมาณ 10-15 เมตรครับ ขาคนครับ ขาคนเต็มถนนนะครับประมาณ10 กว่าขานะครับ แต่ไม่เห็นคนครับ เห็นเฉพาะตั้งแต่เอวลงมาครับ ขาคนเต็มไปหมดเลยครับ ผมตกใจครับแต่ก็ตั้งสติได้ครับ ชนไปเลยครับ แล้วมันก็หายไปในความมืดครับ พอเลยจุดนั้นไปสักประมาณ50เมตรครับ กระผมตั้งสติได้ครับจอดรถข้างทางครับ แต่วันนี้ไม่ได้สวดมนต์ครับ กลัวครับ พอจอดรถเสร็จครับ ตั้งสติได้ก็ขับรถต่อครับ แล้วก็ ขับด้วยความกลัวครับอีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ถึงบ้านครับ ช่วงเวลาที่ผมได้เจอกับ ขาของกลุ่มคนเหล่านั้นครับประมาณทุ่มนิดๆครับ ซึ่งรู้สึกวันนั้นจะตรงกับวันเสาร์นะครับ พ่อผมเคยสอนว่าวันอังคารกับวันเสาร์นะครับ ช่วงหัวค่ำเวลาประมาณทุ่มนิดๆนะครับ เขาบอกว่าผีจะออกนะครับ ผมก็ไม่คิดอะไรครับ ระหว่างนั้นก็ขับรถมาเรื่อยๆนะครับ ตั้งคำถามกับตัวเองนะครับว่า ขาเหล่านั้นน่าจะไม่ใช่คนครับเพราะถ้าคนผมก็คงชนไปแล้วครับ คงจะมีบาดเจ็บ หันไปดูกระจกหลังครับก็ไม่มีใครนะครับ ไม่มีใครบาดเจ็บนะครับ ระหว่างทางหลังจากนั้นที่ผมขับรถกลับบ้านนะครับ กระผมก็ย้อนคิดนะครับว่าเอ๊ะ ถ้าไม่ใช่คนแล้วกลุ่มขาเหล่านั้น จะเป็นใคร มาได้ยังไง ก็เลยนึกออกครับว่าตรงนั้น เป็นเมรุเผาศพครับ ซึ่งห่างกับถนนก็ประมาณไม่เกิน50เมตรครับ ก็เลยถึงบางอ้อเลยนะครับว่า กลุ่มคนเหล่านั้นที่มาให้ผมเห็นขานะครับ ผมว่าไม่ใช่คนครับ เขาน่าจะเป็น สิ่งลี้ลับนะครับ ทุกท่านลองคิดดูนะครับว่า ถ้าเป็นท่านกำลังขับรถอยู่นะครับ แล้วเจอสภาพแบบผมนะครับ จะครองสติตรงนั้นได้ไหมนะครับ สำคัญนะครับสติมานะครับปัญญาก็จะเกิดนะครับ ต้องมีสตินะครับ ก็เรื่องราวชวนขนหัวลุกของผม เรื่องนี้นะครับก็ได้จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าท่านชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ